สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับเอาละครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมนี้กันเหมือนเดิมนะครับผม GTA San นะครับออนไลน์นะครับ อยู่กันเซิร์ฟนี้กันนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาชีพนะครับ เก็บหอยนะครับผมขั้นตอนแรกกด GPS หรือว่ากด Y ก็ได้นะครับผมเล่นใน PC นะครับกด Y นะครับผมพอกด Y แล้วก็ไปชี้ที่ GPS นะครับด้านล่างนะครับผมแล้วก็ไปที่งานถูกกฎหมายนะครับก็งานมันก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งานนะครับ ก็งานเก็บหอยนี่เลยครับผม เก็บหอยทะเลนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับผม นี่แล้วก็ดูแผนที่นะครับด้านล่าง ตอนนี้ผมอยู่ที่ เก็บหอยเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเราไปทำงานกันนะครับ นี่มีเพื่อนทำงานเยอะแยะเลยนะครับผม ทำง่ายนะครับ มาถึงเราก็กด N ได้เลยครับ ทำการเก็บหอยนะครับ แล้วก็เก็บจนกว่ากระเป๋าเราเต็มนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณ 10 วินะครับผม จะได้เก็บใหม่อีกทีหนึ่งครับแล้วก็เลื่อนไปเก็บ ตรงอื่นต่อได้นะครับ มีเพื่อนเยอะแยะเลยนะครับ เอาละครับ EP นี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เก็บหอยเก็บหอยครับผม ก็เซิร์ฟนี้นะครับ ระบบดู มีอาหารอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ เริ่มจะหิวแล้ว กินอาหารก่อนแล้วกันนะครับ โอเคน้ำเปล่าก่อนเลย โอเคน้ำเปล่า ก็กดที่กระเป๋านะครับผมที่เป็นรูปกระเป๋า หาเติมอีกขวดนึงได้ไหมอ๋อได้นะครับเต็ม เกือบเต็ม แล้วก็ ข้าวอยู่ไหน ข้าวเปล่า อีกทีนึง ข้าวเปล่า โอเคเกือบเต็มนะครับทุกคนแล้วก็มาเก็บหอยต่อ นี่ ตอนนี้เลเวล3แล้วนะครับผม ถ้าว่าเลเวลเราก็สามารถเลือกเผ่าได้นะครับผม ก็เลเวลแรกก็เราเป็น มนุษย์ก่อนนะครับผมพอเลเวล5เราก็เลือกเผ่าได้นะครับว่าเราจะอยู่เผ่าไหนนะครับผมตามคลิปแรกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหอยให้เต็มก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยไปขายกันนะครับ ไป let's go เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ เก็บหอยเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บในรถก็เต็มแล้วนะครับผมในตัวก็เต็มนะครับโอเคเราก็ ไปขายกันที่ตลาดกันนะครับผม กดตัว Y นะครับแล้วก็ไปที่ GPS นะครับผมแล้วก็สถานที่ต่อไปนะครับ ตลาดกลางนะครับผมประมาณ595 เมตรนะครับผม โอเคเรามาเปิดแผนที่เดี๋ยวแป๊บนึงเราขึ้นรถก่อนดีกว่านะครับ ปลดล็อกตัว N นะครับผมแล้วกด F นะครับคนที่เล่นใน PC นะครับผมขึ้นรถ แล้วก็กด N อีกทีหนึ่งเพื่อทำการล็อกรถนะครับเพื่อจะได้ไม่ได้ขึ้นรถเราไม่ได้นะครับ กดสตาร์ทเครื่องนะครับกด เปิด GPS นะครับผมนี่อยู่ไม่ไกลนะครับผม คลิกขวานะครับผมนี่ผมลงมอดไว้นะครับผม เรานี่ก็บอกว่าเราต้องไปทางเส้นไหนนะครับ ขึ้นรอดไปเนี่ยโอ้ยโอ้ย ขึ้นไม่รอดทุกคน อ้อมดีกว่า รถมาแรง โอเค แต่รถก็เต็มนะครับ ในตัวก็เต็ม เฮ้ยชนเนี่ย ไปได้ปะไปไม่ได้ ชน นี่ ดีที่เห็นแต่ก่อนนะครับ ไปเราไปกันที่ตลาดเลยนะครับผมวับเลยครับผมโอเคครับทุกคนเราก็มาถึงกันที่ตลาดเลยโอ้ จอดอย่างนี้สิเพื่อน โอเคเราจอดกันที่หน้าตลาดเลยนะครับ
ขอดูตลาด
แล้วกด ดับเครื่องนะครับผมแล้วก็ลงรถ เสียงเพื่อนนะครับ แล้วก็เรามาจุดที่แดงๆก่อนโอเคให้มันหายนะครับ ก็เรามาขายหอยนะครับผม ตรงนี้ก็ขายได้แล้วก็ตรงนู้นก็ขายได้นะครับขายได้2ที่ โอเคกด N เปลือกหอย27 บาท ต่ออันหนึ่ง โอเคเราได้540นะครับผมมาดูเกียน ครับจำนวนเท่าไหร่20โอเคเนื้อหอยสดครับ112 บาทนะครับผมเราได้ 1,200 กว่าบาทนะครับผม11นั่นนะครับแล้วก็อะไร ไข่มุกไข่มุกนี่แพงว้าวมาแล้วโอเคในตัวเราก็ขายหมดแล้วเราก็ไปเอาที่รถนะครับ ที่รถเราก็กดตัว N ทำการปลดล็อกนะครับ กด Y เลือกข้างล่างเมนูด้านล่างครับผมที่เป็นรูป อะไรเครื่องหมายอะไรนะครับก็ ใช้งานคลังเก็บ ของในรถโอเคแล้วก็เก็บ เอาอะไรก่อน เลือกเปลือกหอย มีกี่อัน37นะครับ โอเคแล้วก็เก็บมา แล้วก็เอาอีกนะครับ อะไรอีก เอาในตัวไม่ได้เหรอ มากไปเหรอ เดี๋ยวกดตัวเองก่อนนะครับเดี๋ยวเพื่อนมาขโมย กระเป๋าเรา โอเคไม่มีอะไรนี่ปลดล็อกรถก่อนเปิดไม่ได้โอเค แล้วก็อะไรดี เอา อันนี้ก็แล้วกัน8โอเคไข่มุก8 มาแล้ว
ฮัลโหลครับพี่
เนื้อหอย
พี่ครับ
ได้ไหมโอเคหมด เรามาดูกระเป๋าเราได้ไหม เกือบเต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ ไปขายก่อน นี่ มาขายตรงนี้ คืออะไรเนื้อหอยสดหรือเปล่าเมื่อกี้โอเคเนื้อหอยสด เปิดดูกระเป๋ามีอะไรไหมค้างอยู่ โอเคไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ไปเอาชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย มันคือ เปลือกหอย โอเคเอามาที20โอเคเอามาแล้ว เอาอีกเอาอีก จริงยังได้อยู่ หยิบ17ไม่ได้ครับทุกคน ลอง10ดิ10 7โอเคเต็ม แล้วค่อยมาอีกอันหนึ่ง กระเป๋ารถเต็มนะที่ตัว โอเคคือเปลือกหอยใช่ไหม โอเคเปลือกหอย แล้วก็อีก7อีก7ขายหมด โอเครถเราก็ได้ประมาณ3กิโลนะครับทุกคน ก็ประมาณ2รอบแล้วมั้ง โอเคเปลือกหอย7นะครับโอเคเรียบร้อย โอเคล็อกรถนะครับผม แล้วก็เก็บรถนะครับ ถ้าไม่ใช่แล้วก็ เก็บรถนะครับ โอเค หายไปแล้วเรา เอาละครับ EP นี้การชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็ EP นี้มาแนะนำงานเก็บหอยกันนะครับ ก็ EP หน้าจะเป็นคลิปอะไรเก็บอะไรก็ต้องติดตามรับชมกันนะครับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ